สุดสังถังน้ำก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นถัง พี อี แบบสีขาวเนาะ แปดสิบ ลิตร เดี๋ยวจะไปทิ้งไว้อยู่ใน trailer นะเออ เอ้ยถังใบนี้สั่งแป๊บเดียวมาถึงเลยว่ะ นะ เห็นว่าสั่งส่งมาจากต่างประเทศประมาณแค่ประมาณ สามสี่ วันเองถึงเลย สุดยอดมากเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครจะไปสั่งมีหลายแบบหลายทรงนะ แต่ผมเอาประมาณ แปดสิบเดี๋ยวจะไปใส่ไว้ด้านหน้าตัวรถ trailer เนาะแล้วเดี๋ยวทำขาขึ้นมารับนะครับนะ เดี๋ยวเอาไปลองวางดูก่อนว่ามันใส่ได้ไหม โอ้พอดีเป๊ะ นี่ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้พอดีแหละนะเดี๋ยวทำขาฉากขึ้นมายึด ยึดเสร็จปั๊บแล้วก็เชื่อมติดเลยเนาะ แล้วตัวตัวถังนี่ให้มันแบบว่ายกขึ้นยกลงเผื่อถอดออกไปล้างได้นะ <coughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวต้องดูก่อนถ้ามันสูงขนาดนี้มันจะยกแล้วมันจะรอดไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปทำขากันต่อครับผมได้ละ โซล่าเซลล์ถังน้ำแล้วเดี๋ยวเดินระบบไฟระบบปั๊มก็จบแล้วครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัวเฟรมมันเดี๋ยวไปทำสีเสร็จไปเชื่อมติดพอดีเลยอ่ะโอเค แล้วครับตอนนี้ตะโกงตะแกรงใส่ละเดี๋ยวเรามาถังมาใส่แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเติมน้ำดูแล้วเดี๋ยวมาลองบรรทุกดูหน่อยเป็นยังไง อันนี้สีเก็บมาไม่ค่อยสวยไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บสีใหม่ ต่อไปสบายแล้วมีมีน้ำแล้วเออแปดสิบลิตรทำไมมันเร็วเถอะวะ นี่เปิดน้ำแป๊บเดียวนี่มาถึงขนาดนี้แล้วนะ จริงๆมันจะมีให้เลือกสีดำกับสีใสเนาะเออ แต่สีดำจะหายากกว่าก็เลยเออเอาสีใสก็ช่างหัวมันไปนะครับนะเพราะว่าอย่างน้อยเวลาใช้น้ำจะได้ไม่ต้องมาเปิดฝาดูไงนะ อันนี้ก็ อ่า คงจะไม่ได้เจาะหลุมเจาะรูหรอกกลัวมันรั่ว นะครับนะเดี๋ยวไอ้นี่เลย เปิดฝาแล้วก็เอาสายยางหย่อนลงไปแค่นั้นเองนะเวลาจะเดินทางก็ปิดเก็บสายยางนะครับนะเออ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาลองดูดิมันจะหนักไหมวะแปดสิบโลนะเนี่ย โอ้ยเอาไปเอามาเริ่มเยอะเว้ย <laughs> น้ำหนักรถแม่งเป๊ะไปหมดเลยตอนเนี้ยเนี่ยขนของขนน้ำนี่โอ้โหเอาเรื่องกันนะเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่แล้วเดี๋ยวลองทดสอบไปขับดูว่ามันจะโยกแค่ไหนนะครับนะ เรียบร้อยครับผมถ่วงหน้าดีกว่าถ่วงหลังเนาะเพราะว่าถ้าถ่วงถ่วงหน้ามันกดลงเวลาวิ่งมันจะไม่ส่ายแต่ถ้าไปถ่วงหลังให้มันหนักอ่ะเวลามันวิ่งปุ๊บหน้ามันจะลอยแล้วมันก็จะสะบัดไปสะบัดมาไม่รู้นะผมดูตามคลิปฝรั่งนะก็เรียบร้อยครับผม ลองขับอะไรดูเรียบร้อยละ แน่นหนาดีครับผมนะแน่นหนาดี ไม่มีความรู้สึกต่างเลยว่าแบกของอยู่นะครับนะน่าจะ ระยงระยะอะไรมันน่าจะโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยว ว่ากันอีกทีนึงต่อไปเหลือระบบไฟ ระบบปั๊มน้ำแล้วจบแล้วเด็นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยเก็บของเก็บของเตรียมออกทริปไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่านะครับนะจะเป็นประมาณนี้ครับผมการอัปเกรดรถตู้ลุง นะมีอะไรนะ tailer camper เออมีมีพลังงานโซลาร์เซลล์มีน้ำแปดสิบลิตรก็เหลือเฟือแล้วครับผมล้างหน้าล้างตาอาบนงอาบน้ำนะครับนะ เผื่อไปในที่ที่ไม่มีห้องน้ำเนาะเออมีน้ำใช้โอเคอยู่แปดสิบลิตรออกมานอกเมืองก็มาเติมมาตามโป่งตามปั๊มเอานะครับนะขอชาวบงชาวบ้านเติมก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้เลยไปแล้วสวัสดี